และนี่ก็คือบอสในอีเวนต์ Halloween ของเกม Melon Playground โดยวิธีการเจอก็คือให้เราทำการเข้าไปที่ map นี้ จากนั้นก็ทำการตั้งค่าให้พื้นหลังกลายเป็นรูปป่า แล้วก็ทำให้ฝนตก และก็ปรับเวลาในเกมให้กลายเป็นตอนกลางคืน แค่นี้คุณก็เจอบอสในเกมนี้แล้ว วิธีการสู้กับบอสและความสามารถของบอสในแต่ละ phase ผมจะอธิบายเป็นรวมๆไปเลยแล้วกัน ความสามารถของบอส phase แรกเลยก็คือ เมื่อเราเอาไอเทมไปใกล้ๆกับบอส ตัวของบอสก็จะทำลายไอเทมนั้นทันที ซึ่งวิธีการรับมือกับบอส phase แรกเลยก็คือ ให้ทำการนำปืนในหมวดหมู่ธรรมดามายิง อย่างเช่นพวกปืนพกลูกซองไม่ก็minigun ซึ่งในตัวเกมมันจะสุ่มให้ว่าเราจะใช้ปืนอะไรได้ โดยที่บริเวณด้านล่างของบอสนั้นจะมีเจ้าฟักทอง 3 ตัวเรืองแสง ซึ่งฟักทอง 3 ตัวนี้จะทำการถือไอเทมที่เอาไว้จัดการกับบอสในแต่ละ phase โดยการเล่นแต่ละรอบนั้นไอเทมที่ฟักทองจะถือนั้นจะแตกต่างกันไป แต่ถึงอย่างนั้นไอเทมที่ถือนั้นจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันอยู่ดี ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ทั้ง phase 2และ phase 3เลย โดยที่ให้ทำการนำไอเทมที่ตัวของฟักทองถือนั้นมายิงใส่ หรือจะเสกเอาก็ได้ หลังจากจัดการมันได้ มันก็จะทำการเปลี่ยนเป็นร่าง phase 2โดย phase 2ของมันนั้นจะเปลี่ยนจากร่างฟักทองธรรมดาโง่ๆกลายเป็นฟักทองเหล็ก และตัวของบอส phase 2นั้นก็จะมีความสามารถใหม่นั่นก็คือฟ้าผ่า เมื่อฟ้าผ่าโดนตัวละครหรือโดนไอเทมต่างๆ มันก็จะหายไปในทันที
ซึ่งวิธีการจัดการกับบอส phase 2นั้นตัวเกมจะให้ทำการนำกระทาไปโจมตีใส่มัน ซึ่งวิธีการโจมตีก็คือฟาดกระทาใส่บอสนั่นแหละ
ซึ่งในแต่ละรอบนั้นมันก็จะสุ่มให้ว่าเราจะใช้คาถาอะไรในการโจมตีมัน ซึ่งหลังจากโจมตีบอส phase 2ไปได้ระยะหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็น phase 3ซึ่ง phase 3มันก็ตะมุตะมิขึ้นเยอะ ความสามารถของบอส phase 3เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะเดินไปชนกับสิ่งของทำให้สิ่งของนั้นย่อยสลายได้ โดยเอฟเฟกต์นั้นก็คือเอฟเฟกต์อันเดียวกันกับคาถาไม้กวาดนั่นแหละ ซึ่งวิธีการจัดการบอส phase 3เนี่ยคือให้เราทำการนำปืนหมวดหมู่ Energy มายิงใส่มัน ซึ่งก็เหมือนกับไอ้2 phase ก่อนหน้านี้ ตัวเกมมันจะสุ่มให้ว่าเราจะต้องใช้ปืนในหมวดหมู่ Energy อันไหนในการโจมตีบอส ซึ่งหลังจากที่บอส phase 3ตายเราก็จะได้ไอเทมอย่าง Pumpkin Launcher ที่สามารถยิงฟักทองลูกเล็กๆ ออกมาได้ นอกจากนี้เราก็จะได้ achievement Pumpkin Slayer อีกด้วย